สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม234บารมีบอนวันนี้มีบอนสีสวยมาแบ่งปันจ้าพี่ๆค่าจะส่งมีค่าจะส่ง 50 บาท แต่ถ้าสั่งครบ 3 ต้นจะส่งให้ฟรีนะจ๊ะ3ต้นจะส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทรหรือแอดไลน์0649310997 เดี๋ยวมีออเดอร์สาวน้องก้อยรับสายจ้ะพี่24บารมีบอนเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดติดตามแวะผ่านไปผ่านมาฝากกดให้หน่อยนะจ๊ะ ต้นนี้จะพี่พรเจ้าสัวกระถาง 6 นิ้วหน้าแดงจะพรเจ้าสัวหน้าแดงน้องไม่ได้เขินไม่ได้อายเลยนะจ๊ะ เป็นหน้าแดง ด่างแดงด่างแดงที่ทำยากที่สุดแล้วในบรรดาพรเจ้าสัวนะพี่มีด่างขาวด่างเหลืองเนาะอันนี้ด่างแดง สวยๆกระถาง6นิ้วจ้ะ300 บาทพรเจ้าสัว พรเจ้าสัวหน้าแดงจ้ะพรเจ้าสัวหน้าแดงไซส์โตๆเลยกระถาง6จ้ะ300 บาทนี่พรเจ้าสัวหน้าแดง นี่ หน้าแดงสวยๆนี่ ด่างตั้งแต่เกิดจ้ะพี่แววดีอนาคตไกลสวยๆเลยนี่พรเจ้าสัวหน้าแดงนะจ๊ะกระถาง6นิ้ว300 บาทจ้ะ แล้วก็มีต้นนี้จ้ะต้นนี้นี่ ด่างแดงเช่นกัน อันนี้มันจะเริ่มเปิดทองแล้วจ้ะจะออกทองทองแล้วแดงอบทองเลยใบใหม่ล่าสุดเนาะ พรเจ้าสัวกระถาง6นิ้วจ้ะ หน้าแดง300ไม่ได้เขินไม่ได้อายหน้าแดงสวยแบบนี้เลยพรเจ้าสัวจ้ะ ต้นนี้น้องโวเคโนอันนี้มี กี่ต้นเอ่ย1 2ฟอร์มกอเลยละกันพี่ มี2ต้นในกระถางนะ2หรือ3นะเดี๋ยวผมดูให้แน่ใจก่อน1 2เหมือนจะ3ต้นจ้ะพี่เหมือนจะ3ต้นเนาะ โวเคโนตัวนี้มี3ต้นในกระถาง3ต้นในกระถาง คุ้มไหมคุ้มจัดเลยตัวนี้คุ้มจัดเลย450จ้ะพี่โวเคโน หน้าด่างสวยแดงเป็ด3ต้นใน1กระถางเอาสิใครอยากได้ฟอร์มกอนี่เลยพี่3ต้นในกระถางโวเคโน สวยๆจ้ะพี่ใบดกด่างดีดี3ต้นในกระถาง450จากกระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้วด้านนี้สาวนคร หน้าชมพูสวยหวานน้ำตาลชิดซ้ายจ้ะ สวยหวานมากหน้าชมพูหวานจ้ะสาวนครชัยศรีกระถาง6นิ้วจ้ะ350ครับ350สาวนครชัยศรีกระถาง6นิ้ว หวานกว่านี้ไม่มีอีกแล้วพี่หวานกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเพชรจอมทองกระถาง6เช่นกันจ้าเพชรจอมทองเนาะ นี่เขียว เขียวชมพูสวยๆเขียวเขียวชมพูสวยๆนี่เพชรจอมทองเพชรจอมทองกระถาง6นิ้วจ้ะกระถาง6นิ้วนี่หน้าชมพูเปิด เขียวสวยๆจ้ะ400 บาทกระถาง6จ้า เพชรจอมทองอ่ะ หมุนให้ดูสวดทรงอกเอว360องศาจ้ะพี่400 บาทเพชรจอมทองหน้าสวยๆเลยหน้าสวยๆนี่ ชมพู ชมพูตัดเขียวแจ่มๆนะจ๊ะ เพชรจอมทองกระถาง6เนาะ สวยๆกันทุกต้นเลยจ้ะพี่ต้นละ400จ้ะกระถาง6นิ้วเพชรจอมทองเพชรจอมทองหน้าสวยๆ หน้าแดงตรงนี้จ้ะเพชรพระนครเพชรพระนคร450กระถาง6นิ้วจ้ะหน้าแดงแจ่มๆแบบนี้จ้ะพี่เพชรพระนครเนาะ เพชรพระนครหน้าสวย กระถาง6กระถาง6กระถาง6นี่ ต้นโตไม่เล็กจ้าต้นโตไม่เล็กหน้าสวยๆกันเลย นี่ต้นจากเพชรพระนครเช่นกันจ้ะพี่ต้นนี้เนาะ กระถาง6นิ้ว450จ้ะ หน้าสวยๆคัดให้แบบพิเศษพิเศษพิเศษใส่ไข่จ้ะอันนี้ไม่มีใส่ไข่นะจ๊ะที่นี่ใส่ใจค่ะฮันนะ ต้นนี้ เมืองเกาะเกร็ดจ้าเล่นมุกแหละก็จะลืมชื่อต้นไม้ <laughs> เมืองเกาะเกร็ดเมืองเกาะเกร็ดไซส์ใหญ่กระถาง6เช่นกันจ้ะพี่ต้นใหญ่มากอ่ะบื้บเอียงให้ดูนะพี่นี่ต้นใหญ่รูรอดใหม่มาแล้วจ้ะเมืองเกาะเกร็ดใหญ่เมืองเกาะเกร็ดใหญ่ลงกระถาง10 15ได้สบาย300 บาทจ้ะ เกาะเกร็ดไซส์ใหญ่เนาะเกาะเกร็ดไซส์ใหญ่ สวยๆกันตรงนี้เลยนี่ ด้านนี้เป็นรัตนรุ่งเรืองจ้ะรัตนรุ่งเรืองกระถาง6นิ้วรัตนรุ่งเรืองหน้าสวยๆนี่หน้าแดงสวยๆสวยสู้แดดจัดเลยกระถาง6รัตนรุ่งเรือง350จ้า350รัตน รุ่งเรืองรัตนรุ่งเรือง กระถาง6เช่นกันจ้ะพี่ต้นนี้เทวีสุริยาโอ้ใบมันเงา ใบมันเงาสวยสู้แดดมากกระถาง6ต้นใหญ่จากเทวีสุริยาเนาะนี่ ใบใหม่เปิดด่างมาแล้วพี่ดู อันนี้คือเนี่ยผมไม่ดูใบมันเงาสะท้อนแสงแดดมาก เทวีสุริยา400 บาทจ้ะ กระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้ว ไม้ใหม่ชื่อว่าเทวีสุริยาด้านนี้เป็นไม้หน่อนะเมืองนนท์จ้ะพี่หน้าชมพูทองเนาะไม้แยกหน่อกระถาง6นิ้วจากกระถาง6ไม้หน่อณเมืองนนท์หน้าชมพูทองใบนี้ ใบล่าสุดเนี่ยเปิดทองมาแล้วแบบนี้สวยๆเลยเจ้นี่ หน้าชมพูครับพี่ชมพูทองไม้หน่อกระถาง6 1,000 บาทจ้ะณเมืองนนท์ ไม้หน่อชมพูทองใบใหญ่มากมิดฝ่ามือจ้ะพี่ ไปถ้าฝ่ามือใบใหญ่ไหมเพราะว่าน้องเป็นไม้หน่อเนาะ นี่ด่างสวยโตไวจากไม้แยกหน่อณเมืองนนท์ นี่แล้วก็มีหน่อนี้จ้ะ1,000เช่นกันจ้ะพี่หน้าชมพูทองสวยๆเลย อันนี้หน้าทองเปิดหน้าทองมาแจ่มโบ๊ะมากใบนี้ ใบใหม่ล่าสุดหลอดใหม่มาอีกแล้วจ้ะ นี่ไม้หน่อต้นใหญ่ๆเนาะไม้หน่อต้นใหญ่ๆ นี่เอียงให้ดูจ้ะพี่ ไซส์ใหญ่จริงไม้หน่อ 1,000 บาทจ้ะหน้านี้จ้ะพี่สวยๆเลยหน้านี้สวยๆเลยแล้วก็มีตรงนี้อีกต้นจ้ะ ไม้แยกหน่อณเมืองนนท์หน้าชมพูทอง สวยๆ 1,000 บาทจ้าหน่อใหญ่ๆใบใหญ่ๆโตไว้โตไวกระถาง6อัพเอาไปอัพกระถางได้สบายครับพี่ ไม้น้องใหญ่เกินกระถาง6แล้วนะไม้น้องใหญ่เกินกระถาง6แล้ว ต้นนี้กำปั่นทองหน้าทองสวยๆจ้ะกระถาง6นิ้ว กระถาง6หลอดใหม่มาแล้วน้องชื่อว่ากำปั่นทองเนาะ กำปั่นทอง400 บาทจ้า ใบน้องจะออกกลมๆหน่อยลีๆกลมๆแล้วพี่สวยสวย กำปั่นทองไม้ใหม่อีกต้น ที่น่าเก็บเช่นกันจ้ะนี่ออก ดะใบนี้ด่างทองสวยว้าวเลยกำปั่นทองเนาะ ตัวนี้บอนกาบหน้าด่างชมพู จะมีหน้าอมส้มตอนโตเต็มวัยนะพี่ตอนโตกว่านี้เนาะอันนี้จะออกชมพูก่อนชื่อว่าเทพสายฟ้าจ้ะเป็นบอนกาบ บอนกาบเทพสายฟ้า 1,000 บาทจ้ะ เทพสายฟ้าครับ 1,000 บาท 1,000 บาท กระถาง 6 นิ้วกระถาง 6 นิ้วไม้ใหม่ไม้ใหม่ ด่างสวยต้นนี้ศิลาหุ้มทองกระถาง 6 หน้าเทพจ้ะ ใบใหม่ <laughs> เปิดทองฮาร์ปครึ่งเลยหน้าชมพูทองเนาะออกแดงเลยพี่ออกแดงเลยแล้วกันชมพูเข้มเลย ชมพูเข้มจนจะออกแดงนี่ สวยฟอร์มนี้กระถาง 6 นิ้ว กระถาง 6 นิ้วศิลาหุ้มทอง450 บาทจ้ะต้นนี้ ไซส์ใหญ่ดิฟอร์มใหญ่ฟอร์มใหญ่ฟอร์มใหญ่ ฟอร์มใหญ่กระถาง 6นี่เอียงข้างให้ดูหน้าเทพสวยมาก450จ้า นี่โดนแดดหน่อยไหมโดนแดดหน่อยอุ้ยนี่ โดนแดดหน่อย โดนแดดแล้วสวยมากเลยพี่ศิลาหุ้มทอง ศิลาหุ้มทองกระถาง 6หน้าเทพศิลาหุ้มทองหน้าเทพใบใหม่เปิดมาขนาดนี้ก็ใจละลายกันไปว้าวุ่นกันไปเพชรพระนครจ้าเพชรพระนครกระถาง 6หน้าสวยเทพๆเช่นกันจ้ะพี่หน้าสวยเทพๆเช่นกันเพชรพระนครเนี่ยใบมันเงาโดนแดด สวยแจ่มวิ่งเลย ด้านข้างจ้ะ450ครับเพชรพระนครเนาะกระถาง 6 นิ้ว หน้าสวยๆแจ่มๆ แล้วก็ตัวนี้ก็แจ่มจ้ะนี่ หน้าแดงสวยแจ่มๆเพชรพระนคร นี่ ไซส์โตๆจ้ะพี่กระถาง 6 เช่นกัน450จ้ะเพชรพระนครเนาะ เพชรพระนครมีตัวนี้ตัวนี้ก็แจ่ม นี่ตัวนี้ก็แจ่มจ้ะ สวยๆกระถาง 6 นิ้วกระถาง 6 นิ้วเพชรพระนคร450ด้านนี้9แต้มไม้ใหม่ตับแมว9แต้มจ้ะพี่เห็นไหม ป้ายขอบใบจ้ะพี่เหลืองแดงป้ายเหลืองแดงเหลืองแดงที่ขอบใบเนาะเม็ดชมพูพื้นใบ เขียวนี่9แต้มจ้ะ 1,000 บาทครับพี่กระถาง 6กระถาง 6ไม้ใหม่ใบนี้ นี่ด่างเหลืองฮาร์ปครึ่งเลย9แต้มจ้ะ9แต้มดูรูปต้นแม่ได้นะครับพี่น้องก้อยมีอยู่เราจะให้เปิด รูปต้นแม่ให้ดูซะหน่อยอะ หรือทักแชทได้จากขอดูรูปต้นแม่ได้ตอนโตได้แบบนี้อ่ะ9แต้ม 1,000 บาทนะจ๊ะ ไม้ใหม่ตับแมวเนาะไม้ใหม่ตับแมว9แต้ม ต้นนี้เทพสายรุ้งด่างสวยกระถาง6กระถาง6เทพสายรุ้งหน้าทองจ้ะพี่เทพสายรุ้งหน้าทองฮับฮาร์ปแบบนี้เลย นี่แข้งสวยๆใบก็สวย300 บาทครับกระถาง6เทพสายรุ้งเทพสายรุ้งหน้าทองฮับฮาร์ป สวยๆนี่ฟอร์มใหญ่ฟอร์มใหญ่ ฟอร์มใหญ่ล้นกระถาง6เลยเทพสายรุ้งเนาะ300 บาทอ่ะ เมื่อกี้ยังครึ้มอยู่เลยนะพี่แป๊บเดียว แป๊บเดียวจริงแดดมาไวมาก <laughs> น่าจะแบบ น่าจะครึ้มเพราะเมฆก้อนเดียวประมาณนี้แป๊บเดียวแดดแบบแป้นออกมาเลยเมื่อกี้ยังครึ้มอยู่เลยพรเจ้าสัวใหญ่อันนี้หน้าออกชมพูแต่พี่ชมพูใบใหม่เปิดเหลืองทอง พรเจ้าสัวไซส์ใหญ่กระถาง6 นิ้วกระถาง6 นิ้วอันนี้หน้าออกชมพูนี่หน้าชมพูจ้ะพี่ หน้าชมพูเนาะ ใบนี้ใบล่าสุด ใบล่าสุดจ้ะ เหลืองทองสวยงามอร่ามแท้แลตะลึงกระถาง6 นิ้วหลอดใหม่มาแล้วจ้ะ เอียงข้างให้ดูครับพี่ความใหญ่ของน้องต้นใหญ่ต้นโต300 บาท พรเจ้าสัว6 นิ้ว6 นิ้ว 6 นิ้วใหญ่ๆเลย6 นิ้วใหญ่ๆเลย พรเจ้าสัว ต้นนี้จ้าเมืองนครชุมไม้ใหม่กันหน่อยหน้าส้มสวยเลยครับพี่ หน้าส้มสวยด่างป้ายลึกๆเลยเมืองนครชุม6นิ้วจ้าหลอดใหม่มาแล้วอ่ะเอียงข้างให้ดูส้นทรงองค์เอว350ครับเมืองนครชุม นี่เนาะป้ายลึกๆแบบนี้จ้ะพี่ ป้ายลึกๆแบบนี้คัดมาแล้วพิเศษพิเศษ ไม่ใส่ไข่ใส่แต่ใจเท่านั้นทันนะอ่ะ350เลยเมืองนครชุมเนาะ ป้ายดีๆป้ายดีๆ หน้าสวยๆหน้าส้มสวยเลย นี่ สวยสู้แดดมากสวยสู้แดด ยังไงล่ะเข้มๆ350กระถาง6จ้าเมืองนครชุม มี2ต้นตรงนี้นะจ๊ะอันนี้ตับราศีจ้ะบอนกาบราศีมีนใบที่มือแตะคือใบล่าสุด ตรงนี้เลยสวยจนละลายใจนะพี่ใจนี่ละลายเลยนี่ฮาร์ปครึ่งเลย ราศีมีนนะจ๊ะตับราศีตับราศี ตับราศีราศีมีน นี่700 บาทครับพี่ สวยๆเลยสวยๆเลย700 บาทกระถาง5.5 นิ้ว ราศีมีนตับราศี นี่บอนกาบ บอนกาบสวยๆนี่ครับพี่ด่างยันกาบขึ้นยันใบ สวยทุกอนู <laughs> สวยทุกอนูอันนี้ใบร่างนะจ๊ะเดี๋ยวใบนี้จะไปละใบอันนี้แต่คือใบร่างล่าสุดไม่มีปัญหา ใบบนนี่คือ สวยสวยแจ่มเลยจ้ะใบร่างเดี๋ยวเขาน้องเขาทิ้งไม่ปกตินะพี่เนาะเลี้ยงบอลเนาะ ใบล่างก็ใบใหม่มาใบล่างไปอะไรประมาณนี้อย่าไปซีเรียสครับ ตัวนี้ก็เป็นพวกศิลาครับพี่ศิลาศิลาศิลาหุ้มทองศิลาหุ้มทองหน้าเทพหน้าเทพอาไซส์ drop ลงมาหน่อยเมื่อกี้ขึ้นต้นนี้ไปไซส์ใหญ่ครับพี่450เนาะอันนี้6นิ้วไซส์ใหญ่อันนี้ก็6นิ้วเช่นกัน แต่อันนี้ให้เป็น400จ้ะพี่400กระถาง6นิ้วเช่นกัน ไซส์ drop ลงมาหน่อยแต่หน้าเทพสวยไม่แพ้กันหน้าเทพสวยไม่แพ้กันเดี๋ยวผมยกให้ดูเรียงให้ดูนี่ไซส์นี้จ้ะพี่ ไซส์นี้หลอดใหม่มาแล้วนี่ ใบเรียงดอกสวยหน้าชมพูทองจ้ะ ผ่ามาแลกๆกันอันนี้อาจจะเป็นแบบว่าไม้หัว pot เนาะที่แบบว่าเป็นชิ้นเขี้ยวแบบนี้พี่เขาเลย ขึ้นมาโตมาก่อนเลยใหญ่กว่าแต่จริงๆอ่ะปลูกมาใกล้พร้อมกัน นี่อย่างนี้ได้พี่400 บาทเห็นไหม หน้าแดงทองสวยหน้าชมพูทองชมพูจนเข้มจนออกไปทางแดงเลยนะพี่เนี่ยใบใหม่ล่าสุดเห็นไหม ใบนี้ทองใบนี้ออกไปแบบแดงเข้มไปเลยสวยเลย400 บาทจ้ะ ศิราหุ้มทอง หน้าเทพเนาะศิราหุ้มทองหน้าเทพแบบนี้ กระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้วต้นละ400จ้า สวยๆทุกต้นเลยจ้ะพี่สวยๆทุกต้นเลยเลือกยากเนาะ เลือกยากจริงเลือกยากเลือกยาก ถามว่าจะให้พ่อค้าเลือกให้ผมก็เลือกตัดสินใจยากนะพี่สวยๆกันทั้งนั้นเลย <laughs> โอ้ยเนาะอ่ะน้ำเมืองนนท์หน้าหวานจ้ะน้ำเมืองนนท์หน้าหวานต้นนี้หลอดใหม่มาแล้วจากกระถาง6นิ้วน้ำเมืองนนท์หวานเจี๊ยบเนี่ยเห็นไหม หวานแข่งกับ ศิราหุ้มทองกันไปเลยจ้ะนี่วางไว้ด้วยกันหวานแข่งกันเลย350จ้ะณเมืองนนท์หน้าหวานเนาะหลอดใหม่ออกมาแจ่มๆนะพี่ไม่ผิดหวัง หลอดใหม่ด่างออกมาเลยจ้ะหลอดใหม่ด่างออกมาเลยครับกระถาง6เนาะกระถาง6ณเมืองนนท์350หน้าหวาน นี่เอามาวางไว้ด้วยกันแบบหวานแข่งกับศิลาหวานสู้กับศิลาหุ้มทอง นี่ก็ศิลาหุ้มทองนะจ๊ะอันนี้ก็400จากกระถาง6นิ้วจะมีศิลาหุ้มทอง เป็นหน้าชมพูทองเนาะเป็นหน้าชมพูทอง ด้านนี้ก็เป็นน้องโวจ้ะเห็นใบมันเงาแบบนี้สวยสู้สวยสะท้อนแดดเงาเงาแบบนี้ก็คือน้องโวเคโนจ้ะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เพราะว่าโวเคโนเวลาโดนแดดแล้วใบจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่นี่เนาะ นี่เห็นไหมจะใบมันเงาวิ้งวิ้งเหมือนพวกพญาดำรงอะแบบ ใบ เงา สู้แดดผมไม่ได้ฉีดน้ำยาเลยนะพี่ อันนี้คือธรรมชาติธรรมชาติจ้ะแดดส่องเป็นแบบนี้เลยโวเคโนสวยแสบตามาก450จ้ะกระถาง6นิ้ว กระถาง6นิ้วเนาะโวเคโนโวเคโนนี่แล้วก็ต้นนี้จ้ะน้องโวเช่นกันเนี่ย หันหาแดดนี่คือแบบ สะท้อนสวยแยงตากันเลยทีเดียวเชียวหันนะ450จ้ะ โวเคโนอันนี้ ใบกลมๆป้อมๆจ้ะพี่มณี ต้นนี้เดี๋ยวนั้นนะ เดี๋ยวอยู่ๆผมก็ลืมชื่อตัวนี้เฉยเลย มณีนี่แหละ <laughs> ไม่ได้เสียป้ายเดี๋ยวไม้ไม่ได้ขายผ่าไว้นานแล้วพี่ผ่าจนลืมแล้ว อะไรนะ ข้ามไปก่อนแล้วกันสตันเลยผมไม่ได้เสียป้ายชื่อเดี๋ยวไม้ที่แบบโอ้โหผ่าไว้นานจนลืมไปแล้วพี่จนลืมนึกว่ายุบไปหมดแล้ว มาขึ้นนี่ดีกว่าเพชรพระนครจ้ะพี่เพชรพระนครกระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้ว กระถาง6นิ้ว450จ้ะ6นิ้วนี่ฟอร์มนี้เลยจ้ะพี่หมุนสดส่งเอว360องศา สวยๆใบมันเงาสู้แดดเช่นกันจ้ะพี่ไม่แพ้น้องโวเลย450เพชรพระนครจ้ะแล้วก็ตรงนี้มณีล้อมเพชรหน้าดั้งเดิม original นะจ๊ะหน้าดั้งเดิม original นี่ด่างชมพูตัดพื้นใบแจ่มๆแบบนี้450จ้ะมณีล้อมเพชรออกแดดก็จะแบบนี้นะจ๊ะ นี่เข้าร่มก็แบบนี้ นี่เรามีให้ดูแบบ2มิติ2ทางเลือกอันนี้คือในร่มจ้ะ อันนี้คือออกแดด 450 จ้ามณีล้อมเพชรครับพี่หน้าดั้งเดิมสวยๆ original เนาะ แล้วก็มีต้นนี้อีกต้นหนึ่งจ้ะมณีล้อมเพชรเช่นกันหน้าเดิมหน้าเดิมนั่น หน้าเดิมหน้าสวยหวาน450จ้ะนี่ออกแดด อันนี้เข้าร่ม ถามว่าร่มมาจากไหนผมเอาตัวผมบังนี่แหละครับพี่ <laughs> ตัวผมบังอยู่ในร่มอ่ะอันนี้ออกแดดแน่ สวยๆกันแบบนี้เลยแบบนี้เลย นี่เนาะอันนี้เพชรจำทองจ้ะเพชรจำทองเพชรจำทอง400กระถาง6นิ้วนะจ๊ะ เพชรจอมทอง หน้าป้ายสวยๆจ้ะพี่ ป้ายสวยๆเพชรจอมทอง นี่ เดี๋ยว ถ้าใครอยากได้ต้นนี้ก็ กระถาง6 นิ้วนะจ๊ะพี่เดี๋ยวทัก แชทหาน้องก้อยละกันผมนึกชื่อไม่ออก <laughs> เขาก็ไม่ได้เสียบป้ายผมเลยนะ เดี๋ยวนะเพราะว่าเป็นไม้ผ่านึกว่ายุบไปแล้วรุ่นที่ผมขึ้นชื่ออยู่ อยู่ดีๆก็สตาร์ทลืมไปเลยบางทีไม้มันเยอะจัดนะพี่ไม้มันเยอะไม่รู้แบบบางต้นก็จำได้บางต้นถ้าไม่ได้เจอหน้ากันเลยก็จะลืมๆกันหน่อยนะจ๊ะต้นนี้ อ่ะ300 บาทครับพี่กระถาง6 นิ้วผมลืมชื่อ <laughs> ทักหาแชทน้องก้อยจำได้ทักหาแชทน้องก้อยได้น้องก้อยจำได้ไม้ต้นนี้ อ่ะ เขาซื้อมาเก็บอยู่แล้วก็มาผ่าเนาะเขาจำได้แน่นอนเป็นไม้ที่เขาชอบผมเลยจำไม่ได้ <laughs> อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะพี่สนใจต้นไหนก็โทรเลยนะจ๊ะ0649310997เนาะ3ต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางจาก234บารมีบอนฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยจ้า หน่อหน้าเมืองนนท์สวยๆ แจ่มว้าวมากจ้าพี่ๆสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า